สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน เช้าๆนะคะ ก็มาดูน้องแมวครูคำพันธุ์นะคะ น้องแมวกินหญ้าค่ะพี่น้อง เอ้ยนกโทษทีค่ะ น้องแมวกินอาหารค่ะ หัวอาหาร ตอนเช้าๆนะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักถึงจะไปตัดหญ้าตอนนี้มันมืดอยู่ กินเยอะๆนะลูก คุณแม่ก็ดื่มกาแฟเย็นโอ้ดื่มกาแฟดำ ดื่มกาแฟเด้อค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะกาแฟดำกาแฟดำกับโกมพัน เพิ่งปล่อยค่ะ เพิ่งปล่อยออกจากรัง ปล่อยเสร็จก็ไปห้องน้ำ ร้องตอนเช้า อยากเข้าห้องน้ำ ปล่อยแล้วค่ะ อย่าเล่นทรายนะลูก อย่าเล่นทรายนะครับ เห็นทรายในกระบะเยอะพี่น้อง แล้วก็เขี่ย โคตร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 เล่นบางตัว ไปไหนแล้วลูก กินหัวอาหาร ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้ห้องน้องแมวไปเข้าห้องน้ำค่ะพี่น้อง ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> กระบะเดียว3ตัวเลยเข้าทีละ3ตัว โอ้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 วิ่งไล่กัน ดื้อมากเลยค่ะ ดูอยู่บนเครื่องซักผ้าค่ะ ลงมาลูกลงมา ลงมาครับ ดื้อหลาย นี่มาจากห้องน้ำ กินหัวอาหารค่ะลูก น้องก็วิ่งไล่กันมาอยู่เนี่ย เอ้ยเอ้ย ตายหาแล้ว โอ้ยกาแฟหกเลย วิ่งหนีเขาจะไม่ดูหรอก ว่าอะไรเป็นอะไรเขาวิ่งอย่างเดียว กาแฟหกเลยพี่น้องเอ้ย แต่ครูพันจะได้อาบน้ำแต่เช้า วิ่งข้ามแม่เลย กาแฟแม่หกเลย ทำไมล่ะลูกเอ้ย ทำไมพากันดื้อแท้ลูก ไม่ดื้อแท้ลูกแม่ เล่นหยอกล้ออะไรกัน ดูดิ อาบกาแฟแต่เช้าเลย ว้าย ดื้อจังเลย ไอตัวเล็กนี่ค่ะ เจ้ากวางกับ เจ้าหมีวิ่งไล่กันลงมา แม่ถือแก้วกาแฟอยู่ คว่ำเลย หกเลย แต่ก็ตามภาษาแหละเอ้าโน่นโน่นเนี่ยเนี่ยดื้อลงเลยเนี่ย มันเขี้ยวจังเลยดื้อจังเลย ดื้อมากจะไปไหนครับ จะไปไหนเนี่ยจะไม่เนี่ยไปกินหัวอาหารไปลูกไปกินหัวอาหาร ตอนเช้าๆเริ่มจะสดใสเริ่มจะอารมณ์ดีแล้วเพราะว่า เขานั่น เริ่มฟื้นตัวแล้ว เข้าห้องน้ำอีก3 ตัวค่ะ เขาเริ่มฟื้นตัวแล้วค่ะเพราะว่า อย่างเมื่อวานนี้ก็ยังเพลียๆอยู่ น้องยังเพลียๆอยู่เมื่อวานแม่ไม่ให้ขึ้นไปแล้วครับ ไปหยอกกันไม่ให้ขึ้นแล้ว อันนี้ เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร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 หยอกกันแรงขนาดนี้เป็นอะไร ไปไหนกันไล่ไล่กันอะไรกันเอาไปไปไป ขันจะไปกินข้าว เนี่ยตัวแสบเลย เจ้ากวาง วิ่ง วิ่งมากมากเลย กาแฟแม่หกหมดลูกเอ้ย นี่มีข้าวนะนี่ เอาใครจะกินข้าวเอา นี่มากิน กินข้าวเร็ว มีข้าวด้วย ไปถ่ายคนในกวางทองก่อน กวางทอง หนูทำไมดื้อจังลูกวันเนี้ย เฮ้อกวางทอง ทำไมดื้อจังลูกลูกแม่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  ลูกแม่ลูกแม่ลูก เจ้าตัวนี้ละ มีกำลังแล้ววันนี้ กวางทองหนูทำไมดื้อจังลูก ว้าน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยลูกแม่น่ารักจังเลยลูกแม่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันไปอีกแล้วค่ะ โอ้ยขึ้นไปไม่ได้ ดูขึ้นข้างบนเลย ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ โน้ตลงมาลูกมาลงมาลงมา กระโดดสูงเลยอ่ะ จัดการก่อนนะพี่น้อง ดื้อมาก ปิดประตูไว้ก่อน ไม่ดื้อจังเลยเหรอลูกเอ้ย มากินนะหัวอาหารเร็ว มากินหัวอาหารเร็ว มากินหัวอาหารเร็ว ไปแล้ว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  ปิดดิอย่าให้เข้าไปนะปิดไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าก่อน มานี่มาเดี๋ยวไปตัดหญ้ามาให้กินมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปตัดหญ้าก่อนนะคะเขาจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ใคร สวัสดีค่ะดำอยู่ในห้องน้ำเหรอลูก เข้าไป survey อะไรในห้องน้ำลูก
ปิดใน
อ่ะถึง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  เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ